เปิดรายการด้วยเรื่อง
เรื่อง
ที่ขอตั้งชื่อเรื่องว่า
ได้เลยค่ะ
ใครว่าลุงตู่หมด
ฮะ
ใครว่าลุงตู่ขาลง
ใครว่าล่ะ ใครว่าเห็นเขาว่ากันเยอะ
ใครที่ออกมาเตือนลุงตู่ระวังเถอะลงจากหลังเสือระวังเสือกัดด้วยความเคารพ
เป็นไงล่ะ
ใครวิจารณ์อย่างนั้นกลับไปคิดสมัยกลับไปวิเคราะห์สมัย ต่อไปนี้คือรูปธรรม 99% เลขาธิการว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นใครคะ
บิ๊กเล็ก
ค่ะ
พลเอก ณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคง สายตรงลุงตู่
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ขุนพลคู่กายลุงตู่
<laughs> ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ลุงตู่เชื่อน้องคนนี้มาก
ทำทุกงานเลยอะตอนเป็นรัฐบาลอะทำทุกหน้าที่
น้องคนนี้มีตำแหน่งทางด้านความมั่นคงเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงหน้าที่ที่จะตั้งวอลลุ่มเพื่อสู้กับโควิดสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ
ก็ได้บิ๊กคนนี้แหละ
ยังเชื่อน้องคนนี้ขนาดเอาน้องคนนี้ พลเอกคนนี้
คุมทัพ
มาเป็นคนคุมวอลลุ่มต่อสู้กับโควิด
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดตั้งวอลลุ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด ก็ไว้ใจให้พลเอกคนนี้ให้น้องคนนี้ มาคุมวอลลุ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด
ไม่ใช่รองนายกเศรษฐกิจนะเป็นทหารท่านนี้ค่ะ <laughs> ย้ำเป็นทหารท่านนี้ค่ะ
ดังนั้นเมื่อพูดถึงบิ๊กเล็กดังนั้นเมื่อพูดถึงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ดังนั้นชัดเจนว่าเป็นใครดังนั้นชัดเจนว่าข้างบนและข้างหลังของบิ๊กเล็กคือใครชัดเจนนะครับ
ต้องมองให้รอบ แล้วจะเห็น
อำนาจเปลี่ยนขั้ว อำนาจเปลี่ยนขั้วหรือเปล่า ลุงตู่ไป เพื่อไทยมา
แล้วไงอ่ะ
เพื่อไทยส่งพลเรือนที่ชื่อสุทินคลังแสงไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม
ตอนแรกก็เจียวจ้าว
ปรากฏว่าเลขานุตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ชื่อ
ชื่อณัฐพลนาคพาณิชย์
พลเอก
ใครบอกว่าลุงตู่หมดคิดใหม่ คิดใหม่
ค่ะคิดใหม่ค่ะ
ใครบอกว่าลุงตู่หมดคิดใหม่
โอเคคิดใหม่ค่ะ
คิดใหม่นะ
คิดตามที่คุณดนัยบอกค่ะ
อดีตปลัดกระทรวงการคลังกฤษดาจีนะวิจารณะสามารถ แหวกคิวใครต่อใครเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แม้ไปใช้โควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่มาที่ไปเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ไม่ต้องต่อคิวใครด้วย
ทุกคนก็รู้ มันมาจากแผงอำนาจ
ของใครคะ
มันมาจากแผงอำนาจนอกรัฐบาลแผงไหนประกอบด้วยใคร
ค่ะ
ใครส่งกฤษดาเข้ามา
ค่ะคนนั้นแหละ
ดังนี้เป็นต้น
คนนั้นแหละ
คนนั้นแหละ
คนนั้น
ทันทีที่ยืนยันชื่อบิ๊กเล็กเป็นเลขานุการว่าการกระทรวงกลาโหมในบัดดล ผมก็สะกิดพี่เพื่อนน้องหลายต่อหลายคน
ค่ะ
เฮ้ยคุณไปเปลี่ยนบทวิเคราะห์การเมืองของคุณใหม่เถอะ
อ้าว
ใครว่าลุงตู่หมด ต่อไปนี้คือคำตอบหมดจริงหรือไม่
ชัดเจน